คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน พี จี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ อันมั่งคั่งนะครับ ก็โอเคนะครับมาวันนี้ก็พาทุนมา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันค้างไว้นะวัยรุ่นนะวันก่อนนะ มา วันนี้วันใหม่นะมาซ้ำกันไปเดิด ขออภัยลิ้นพันซ้ำกันไปเดิมเออ <laughs> ซ้ำกันไปเดิดอะไรวะ เออ อ่ะมา ก็ต้องว่าเกินสามรอบก็คือจบนะสำหรับเกมนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะ โอ้โหนึกว่าจะมาสี่สี่ซองติดๆเลยช็อกเลยนะ เออสวยครับ ก็ต้องการแค่ซองอย่างเดียวนะตอนนี้นะหยุดหยุดเลยไปแล้ว ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเลยนะเป็นสีทองมานะพอมันมาถึงช่องนี้เป็นสีแดงเอ้าใครดูเห็นเหมือนผมบ้าง ผมเห็นมันเป็นสีทองนะเมื่อกี้ช่องนี้นะแต่ว่าพอมันมาถึงผมนะมันเป็นสีแดง โอ้เหลี่ยมจัด เนี่ย หยุด เออ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> ก็คือถ้าว่าวเกินสามรอบก็คือจบนะครับเกมนี้ก็หมุนไม่จำกัดเหมือนกันเออมาสองซองแล้วเว้ย ขอแบบเต็มสูบหน่อยละกันนะครับผมวัยรุ่นนะ เออเรื่อง อ่ะโอเค เออแปลกคู่ย ซองสีทองสามซองนะครับจะมาเป็นสี่ซองหรือเปล่านะผมไม่เคยได้เลยเกมนี้สี่ซองนะวัยรุ่นเฮ้ย เอาเรื่องเป็นไง โอ้หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับผม เฮ้ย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  มีโอกาสมากเลยนะครับถ้าซองสีแดงมาก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งซองนะ ไม่ว่าจะเป็นซองสีแดงหรืออะไรมานะแจ๋ว อย่าเพิ่งว่าวกันเด้อสองเหลืองสามซองนะครับอย่าเพิ่งว่าวกันเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะขออีกรอบนึงจริงๆคือถ้ารอบนี้ถ้าโดนถ้าผมมันว่าวรอบนี้นะผมเสียใจมากเลยนะเพราะว่าซองสีเหลืองมันสามซองเลยนะ สวย สี่ซองครับ ตบมือ ไม่เคยได้มาก่อนเลยนะครับสี่ซองครั้งแรกเลยนะสำหรับเกมนี้ ทำลายสถิตินะครับ ทำลายสถิตินะครับจะมาห้าไหม โคตรสุดจริงๆผมไม่เคยได้เลยนะสี่ซองนะครับซองอย่างนี้นะ เคยได้สูงสุดแค่สามซองรอบเดียวนั่นแหละแล้วก็ได้สองสองสองบ่อยมากนะหนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งหนึ่ง แต่รอบนี้มาสี่คือว่าสุดจริงๆของขวัญปีใหม่หวานเจี๊ยบ <laughs> แต่ช่องมันน้อยไปนะผมว่านะ ช่องมันมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกี่ช่องสองสี่ห้า เก้าช่องหยุดดิรออะไรอ่ะวัยรุ่น เก้าช่องช่องละเท่าไหร่ช่องละสี่สิบ ว้าว ว้าว ช่องไม่ถึงสี่สิบเท่าไหร่วะเนี่ยสามร้อยสิบเจ็ดเองเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหโคตรเสียใจอ่ะมันหมดผมไม่ทันได้ดูมันหมดเมื่อกี้อ่ะว่าจะนับซองอยู่โอ้โหจะปวด อ่ะโอเคนะครับซื้อไม้เดียวนะครับก็ไม่ไปต่อเหมือนเดิม ไม้เดียวก็แตกเลย หวานเจี๊ยบนะครับวันก่อนผมก็มาซื้อไปเท่าไหร่นะเบสห้าสิบนะผมก็แตกเหมือนกันนะครับมันก็ค้างไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับอ่ะโอเครู้เรื่องนะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นนะก็เจอกันใหม่เด้อคลิปวีดีโอหน้านะครับอย่างสุดคลิปนี้สี่ซองหวานเจี๊ยบ